โอ้โหไปนะไปนะอาวินสาววันนี้มาร่วมงานกับเนสเตโซ่ครับผมก็คอลเลคชั่นใหม่ใช่ครับเอร์ซัมเมอร์ซมนูตี้นะครับเอร์ซัมเมอร์นะครับวินเนสเตโซ่นะครับผมก็เป็นจริงๆต้องขอบคุณเนสเตโซ่มากครับที่ไว้วางใจทั้งแบรนด์ผมด้วยแล้วก็โตผมด้วยนะครับที่ให้มาในงานวันนี้นะครับมันจะยังหวะมันจะพอดีอะไรครับ ตุ้ยมันเลิศริ่งแล้วเราชอบชิมพริกาแฟอยู่แล้วใช่ครับเราเป็นสายกาแฟอยู่แล้วครับก็ก็เป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟทุกวันคือตื่นมาเน่ก็คือจะต้องฝังกาแฟหรือว่าทำกาแฟกินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะกินอีกแก้วหนึ่งการเคลื่อนไหวเขาก็มีความซัมเมอร์ขึ้นมีทั้งแบบเครื่องแบบที่เรา ใช่ครับ,บคือจะเป็นการคอลแลบระหว่างเนเปโซกับ, so กบแนบพกกนโทนนะครับแล้วก็คอลแลบกับซูรีด้วยนะครับผมก็จะเป็นมี2รสชาติหลักๆครับก็คือซันนี่อัลมอนด์นะครับผมแล้วก็มีโคโคนัท ropical ครับกินกับซูรีมันเลิศเลิศมากสุดๆเพราะว่าเพราะว่าสองรสชาติของเนเปโซที่ทำมาเป็นของคอลเลคชันนี้ครับเราทำเราเดเวล็อปรสชาติใหม่ของซูรีด้วยเพื่อมาแพริ่งกับตัวเนเปโซเลยครับซึ่งมันเลิศจริงได้ลองเป็นไงฮะอ่าฟิตไหมอัปคอนแท ขอบคุณแฟนรับได้ครับครับผมได้ครับฝากด้วยนะครับแฟนๆกับ Bobo Up s h o ที่นี่นะครับที่เซนทรัลโบว์นะครับของเนปเปโซนะครับก็ยังไงก็มากันเยอะๆนะครับอล่าสุดแดนส์ข่าแดนส์คัมแบ็กนะข่าแดนส์ข่าแดนส์คัมแบ็กเป็นไงบ้างครับผมก็ตื่นเต้นเป็นเป็นอีกงานนึงที่เราตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบเป็นงานเหมือนเป็นงานเฟสติวัลครับก่อนหน้านี้เราจะไปแบบงานของเราเป็นคอนเสิร์ตของเราอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เป็นแบบศิลปินรวมๆเราก็มีความตื่นเต้นอยู่ครับ วินก้าใสแฟนแล้วแบบว่าเข้าใจเหรอเตะขาแดนไงแินแดนีทวินคัมแบ็กแล้วคนระับผมก็ต้องซ้อมอีกเยอะต้องฝึกอ,อ,อีกเยอะเออ <laughs> ม,มันเป็นไงบ้างแบบว่าวนานาทีได้แบบว่า มันก็จะเกร็งๆหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะนับตรงจังหวะอันหนึ่งสองสามอยู่ในใจอะไรใช่เพราะมันแบบว่ามันตื่นเต้นว่าเรขึ้นไปแล้วแบบพอเรายิ่งรู้ว่าแบบโอเคงานนี้มันจะมีเต้นอ่ะมันยิ่งแบบตื่นเต้นกว่าเดิมใช่ครับนอนรับเหรอคะที่เขาบอกว่าต้องมีเต้นอะไรนะแล้วก็นับเลยหนึ่งสองสามตั้งแต่ใต้เวทีจนขึ้นมา โอ้ไม่เหลือแล้วเรากซ์มั่วแล้วเมียนเนียนไปเมียไปดูดูไม่ออกเอาตัวรอดได้เอาตัวรอดอะไรนะครับมาามาก่อนดีกว่าครับผมเบรกบอกบอกวิธีการเบรกงานแดนก่นงานแดนเดี๋ยวขอซ้อมอีกนิดนึงเออ ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆน,นะครับที่คอยซัพพอร์ตเราตลอดไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตเดียวของเราหรือว่าจะเป็นงานเฟสติวัลก็ตามอะไรเงี้ยมีแฟนต่างชาติด,ด้วยทั้งแฟนไทยแฟนต่างชาติเลยครับก็ต้องขอบคุณทุกคนครับแต่เราต้องไปัพต้องแบบสกิลเราต้องเพิ่มเลเวลเราใช่ไหมต้องเพิ่มแล้วเดี๋ยวจะฝึกท่องไปจากบ้านเพราะนั่นแบบว่าทองหนึ่งสองหนึ่งและสองและสามอะไรเงี้ยมันยัง,งงงอยู่ไง <c oughs> เออมันนับจังหวะอยู่ไม่ขยับแฟนก็เลิกเลยแล้ว <ๆ S 1> รู้สึก เออรู้สึกไหมว่าตัวเองแบบเฮ้ยอั้เลเวลมาเป็นเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันหนึ่ละก็ถ้าไม่มีเต้นนะก็ตื่นเวทีน้อยลงดีกว่าเราก็รู้สึกว่าเราแบบอยากเอนจอยแล้วก็อยากส่งเอเนอร์จีบวกๆให้แฟนๆเราให้แนนการเต้นเราเท่าไหร่ทำไมพี่ขยี้จังเลยเนี่ยผมคิดว่าจะไปเรื่องอื่นซะแล้วไม่จบเรื่องเหมือนวนอยู่ตรงนี้กลับมาผมไม่อยากไปส่งไปข้างนอกไม่แล้วไม่ไม่ปค่ะพี่ค่าท ไม่สิบเลยเป็นร้อยเขาก็พัฒนาเยอะครับก็เรียนเรียนเต้นอยู่เรื่อยครับวเราดูซิเกิ้ลหน้าเราอาจจะแบบเริ่มยังอีกเติได้ตัวหนังล่าตัวใช่ครับเปิดตัวหนังกระแส ตอบรับดีมากครับก็คือทุกคนชอบมากทุกคนแบบว่าตอนแรกก็กดูเทรลเลอร์ก็อาจจะยังแบบไม่มีภาพในหัวว่าเออหนังมันจะเป็นแนวไหนแต่ว่าทุกคนที่ไปดูบอกสนุกมากแล้วก็แบบรู้สึกอินกับบทมากๆในครับกับเรื่องราวครับก็อยากจะชวนเชิญทุกคนไปชมภาพนยนตร์เรื่องนี้กันครับ Under Parallel Sky ครับล้ววินได้ไปหลายคนใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่หลายคนหลายรูปแบบ <laughs> หลายรูปแบบใช่เป็นรูปแบบใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนแน่นอน แบบโหเลส,สุดก็มีนะใช่ไหมอะไรนะแบบว่าสภาพสภาพหลายๆสภาพใช่ครับหลายๆลูกคนที่ <c oughs> ไม่นึกว่าวินจะเป็นไปได้ <c oughs> ใช่ครับก็ก็ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องไปรับชมครับโชาเลนตัวเองอยู่นะกับโปรเจกต์นี้ <c oughs> ชาเลนมากเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยากมา,มากๆ <c oughs> คือหนึ่งคือแบบเรื่องภาษาเลยเป็นภาษาอังกฤษแบบแค่ทั้งเรื่องเลยอย่างเงี้ยแค่ภาษาไทยเราก็ไม่รอดแล้วอเ่ะเพราะเป็นภาษาอังกฤษราก็ยิ่งแบบต้องทําการบ้านหนักมากๆแล้วก็แบบเรียน เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มถ <laid> ุกคิวเลยที่แบบว่าเราต้องเข้าซีนครับแล้วก็ในเรื่องของแอคติ้งด้วยเป็นบทบาทที่เรายังไม่เคยรับแล้วก็ยังไม่เคยเล่นที่ไหนแล้วก็ขับเป็นขับริเป็นแรงอเชียก็อีกเยอะเลยใช่ครับก็ฉายทั้งหมด8ประเทศครับยังไงแฟนๆที่อยู่ในประเทศต่างๆก็สามารถรับชมได้เลยตอนเป็นเรื่องแรกครับ โอยโหภูมิใจมากครับก็เป็นเป็นหนึ่งความฝันของผมเลยที่ผมบอกตลอดว่าแบบผมอยากร่วมงานกับศิลปินตา่างชาติแล้วก็เป็นโปรเจกต์เดินอินช่นอลวันนี้ก็เหมือนเราสําเร็จไปแล้วหนึ่งโปรเจกต์เลยครับก็ดีใจมากๆที่ฟีดแบ็กดีแล้วก็ทุกคนที่ไปรับชมชื่นชอบจริงหลังจากนี้ก็มีอะไรที่เป็นแบบว่าโ l o b a l ให้เราได้เจออีกหรก็รอติดตามเก็บเก็บอะไรให้นแฟนอีกหรือเปล่าเออรอติดตามดีาครับจริงๆมีอีกหลายโปรเจกต์เหมือนกันมีแน่นอนครับ ตรงนี้เลยแล้วไขอบคุณครับ